สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีธนู และชาวลัคนาธนูทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกานดาพยากรณ์ จะเจอกับอาจารย์กานดาได้ในทุกๆเดือนสำหรับการพยากรณ์ดวงชะตาทั้ง สิบสอง ราศี ซึ่งในคลิปนี้เป็นการเปิดไพ่ทำนายดวงประจำเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของชาวราศีธนู ชาวธาตุไฟที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคมถึง สิบห้า มกราคมหรือท่านใดที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีธนูโดยใช้เกณฑ์การแบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทยก็สามารถรับชมคลิปนี้ได้นะคะ เป็นการทำนายดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่ง ดังนั้นขอให้รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย ฟังเป็นแนวทางก็พอนะ สิ่งไหนดีก็รับไว้เพื่อเป็นพลังบวก จะได้มีกำลังใจในการใช้ชีวิตต่อไป สิ่งไหนที่มันไม่ดีไม่ต้องเก็บไปคิดมากแต่อาจจะนำข้อคิดดีๆ คำแนะนำดีๆของอาจารย์ไปปรับใช้ก็ได้ ดวงดีไม่ดีอ่ะไม่ใช่อยู่ที่โชคชะตาหรือฟ้าลิขิต แต่อยู่ที่การกระทำของตัวเราเอง ทำอย่างไรได้อย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ในเดือนพฤษภาคมนี้ชาวราศีธนู จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้าง เรื่องดีหรือเรื่องไม่ดี เดี๋ยวมารับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ใบแรกนะคะ ฟู สามถ้วยนะคะ ชาริออต เก้าเหรียญ ถือว่าเป็นพลังงานที่ดีมากๆนะคะ Emperor อ่า แปด ไม้เท้า Hermit อ่า แล้วก็จะเป็นไพ่พระพิฆเนศนะคะ Temperance สองเหรียญ แล้วก็จะมีไพ่พระพิฆเนศอีกหนึ่งใบนะคะ Achievement เป็นราศีนะที่จะมีความสบายอกสบายใจดีมากๆเลยนะคะ ในช่วงเวลาระยะเวลานี้ ชีวิตดูจะสมบูรณ์พูนสุขนะ ได้ใช้ชีวิตในแบบที่คุณอยากเป็นนะคะ หากคุณปรารถนานะ อยากมีชีวิตอย่างไร คุณก็จะได้เป็นอย่างนั้นนะ ได้ในสิ่งที่หวังที่ปรารถนา หรือได้ทำตามความฝันนะ ทำตามสิ่งที่คุณได้คาดหวังเอาไว้นะคะ เป็นราศีที่เหมือนจะได้เริ่มต้นนะ อะไรใหม่ๆ หรือได้มีชีวิตใหม่ที่สดใสดีมากขึ้น จากชีวิตที่อาจจะ มีปัญหาอุปสรรคนะคะนะมีเรื่องกังวลใจมีความทุกข์อะไรต่างๆเหมือนกับว่ามันได้ผ่านพ้นมาแล้วนับจากนี้นะเหมือนได้เริ่มต้นที่จะมีชีวิตใหม่ที่ดีเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ เหมือนชีวิตได้ปลดล็อกนะปลดล็อกจากปัญหาปลดล็อกจากความทุกข์นะคะนะปลดล็อกจากสิ่งที่มันไม่ดีแล้วก็ไปสู่สิ่งที่ดีมากยิ่งขึ้นนะหรือจะมีสิ่งดีๆมีคนดีๆเข้ามาช่วยเหลือนะเข้ามา support เข้ามาเหมือนอช่วยเราชุบชีวิตเราให้เราสามารถที่จะตั้งตัวได้นะก็เป็นไปได้เหมือนกันเลยนะคะนะหรือคุณอาจจะมีความคิดที่มีอิสระมากขึ้นก็ได้นะมี สามารถที่จะคิดนอกกรอบนะคะออกจาก safe zone ออกจากขีดจำกัดของตัวคุณกล้าทำในสิ่งที่เราไม่เคยกล้ามาก่อนก็ได้นะมีโอกาสที่จะได้เจอความท้าทายใหม่ๆเจอสิ่งใหม่ที่จะ เข้ามาเปลี่ยนแปลงนะทำให้ชีวิตของคุณมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะคะหรือเป็นช่วงที่คุณอาจจะได้ไปท่องเที่ยวก็ได้นะได้ไปใช้ชีวิตนะไปมีความสุขกับกิจกรรมนะกับสถานที่ถ้าไปเที่ยวก็อาจจะไปเที่ยวแนวธรรมชาติทะเลภูเขานะคะให้ธรรมชาตินะช่วยเยียวยาจิตใจนะช่วย ทำให้เราเหมือนมีจิตใจที่สดชื่นแจ่มใสนะพร้อมกลับมาสู้รบตบมือกับปัญหาอุปสรรคนะในชีวิตต่อไปนะคะหรือคุณอาจจะได้ทำกิจกรรมที่คุณชื่นชอบนะบางคนอาจจะชอบเล่นกีฬานะคะนะเล่นดนตรี ชอบงานทางด้านศิลปะก็ล้วนแล้วเป็นสิ่งที่จะทำให้คุณมีความสุขมากๆเลยทีเดียวนะคะเป็นช่วงที่คุณจะเหมือนได้คลายความกังวลใจนะอะไรต่างๆที่ดีมากๆรวมถึงนะเป็นราศีที่จะมีข่าวดีเกิดขึ้นนะคะอาจจะได้เฉลิมฉลองความสำเร็จอะไรบางอย่างก็ได้นะอาอาจจะทำงานสำเร็จปิดจ็อบปิดโปรเจกต์ได้หรือเฉลิมฉลองเรื่องของการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะนะได้รับความไว้วางใจนะหรืออาอาจจะถ้าเป็นเจ้าของกิจการก็อาจจะสามารถได้ยอดตามเป้าหรือได้ลูกค้ารายใหญ่นะได้งานใหญ่มาทำนะหรืออาอาจจะเฉลิมฉลองการเปิดกิจการร้านค้าใหม่เพิ่มสาขาใหม่ก็ล้วนแล้วดีทั้งนั้นนะคะนะเป็นข่าวดีที่คุณรอคอยที่มีโอกาสที่จะสำเร็จเป็นจริงดังที่คุณคาดหวังเอาไว้นะคะแล้วก็มีเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้นด้วยนะเป็นช่วงที่อาจจะต้องเดินทางค่อนข้างบ่อยพอสมควรเลยนะคะเดินทางไปติดต่อนะเรื่องของการทำงานเรื่องของการเจรจานะเรื่องผลประโยชน์อะไรต่างๆหรือถ้าใครทำงานทางด้านการเดินทางนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขนส่งสินค้านะหรือธุรกิจนำเข้าส่งออก Import Export ต่างๆก็จะประสบความสำเร็จดีมากๆเลยทีเดียวแล้วก็เป็นดวงชะตาที่โดดเด่นนะเรื่องเงินเงินทองทองนะคะ โชคลาภนะทางการเงินก็จะเข้ามาหาคุณจะมีความโชคดีในเรื่องของการเงินนะทำอะไรก็ดูจะประสบความสำเร็จเป็นเงินเป็นทองไปซะหมดเลยนะคะนะเป็นช่วงที่จะมีเงินเข้ามาแบบรัวๆกันเลยแล้วก็ยังเป็นที่รักที่เมตตาของผู้หลักผู้ใหญ่นะของอาอาจจะเป็นหัวหน้าของเรานะเป็นผู้ใหญ่ในครอบครัวของเราก็ได้นะคะนะคนรอบตัวก็ดูจะ support คุณคอยสนับสนุนคุณไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามนะคุณก็จะได้รับแรงหนุนที่ดีมากๆนะเป็นดวงชะตาที่เหมือนทุกสิ่งทุกอย่างมันเปิดทางให้กับเราแล้วนะคะเปิดทางสะดวกให้กับเราแล้วอยู่ที่ตัวคุณนั่นแหละนะว่าคุณจะ ขยันนะคะจะ active จะผลักดันตัวเองมากน้อยแค่ไหนนะไพ่สื่อว่าถ้าคุณจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งขอให้มีความเพียรพยายามมีความตั้งใจทำอะไรทำจริงไม่เหยาะแหยะนะคะเพราะความสำเร็จกำลังรอคอยคุณอยู่ที่ปลายทางทุกอย่างเป็นไปได้เสมอนะอย่าคิดว่าเราทำไม่ได้อย่าคิดว่าสิ่งที่เราทำมันมันดูด้อยค่ามันดูยากเสียเหลือเกินอย่าเพิ่งคิดในแง่ลบนะคะขอให้ลงมือทำก่อนนะปัญหาอุปสรรคที่เราเจอมันเป็นบทเรียนเป็นประสบการณ์ที่เรานะจะต้องเจออยู่แล้วแล้วก็จะทำให้คุณเก่งขึ้นเข้มแข็งขึ้นนะคะนะกว่าที่จะสำเร็จมันก็ต้องมีอุปสรรคปัญหานะต้องมีศัตรูหมู่มารต้องมี เรื่อง ไม่ดีเกิดขึ้นนะซึ่งมันจะทำให้เราสามารถฝ่าฟันนะอุปสรรคปัญหาต่างๆไปได้นะคะจะมีความสำเร็จนะเกิดขึ้นแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะคะสิ่งที่คุณทำอยู่มันอาจจะดีเกินคาดดีเกินความคาดหมายด้วยนะคะจะมีความสำเร็จนะมีความก้าวหน้าที่จะเกิดขึ้นไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรก็ขอให้มีความมุ่งมั่นตั้งใจความสำเร็จอยู่ใกล้แค่เอื้อมนะคะนะเรื่องการงานนะก็ถือว่าโดดเด่นดีเดี๋ยวค่อยไปดูแบบละเอียดในอีกถัดไปนะคะอ่าแล้วก็สิ่งที่โดดเด่นอีกหนึ่งเรื่องก็คือเรื่องของการเรียนรู้นะมีโอกาสที่จะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะคะมีการได้ปรับเปลี่ยนพัฒนาหรืออาจจะเป็นช่วงที่คุณกำลังฝึกฝนนะเพิ่มทักษะฝีมือความสามารถให้มีมากยิ่งขึ้นเพื่อไปต่อยอดในเรื่องของการทำงานในเรื่องของการทำธุรกิจอาจจะมีคนเข้ามาสอนงานเรานะคะนะมาให้คำแนะนำมาเป็นที่ปรึกษานะเหมือนคุณมีครูบาอาจารย์ดีมีที่ปรึกษาดีนั่นเองนะคะบางทีคนเราการที่จะประสบความสำเร็จมันก็ต้องอาจจะ ต้องมีที่ปรึกษาดีหรือมีคนคอยแนะนำนะให้เราไปถูกทางไม่หลงทางนะคะนะมันก็จะช่วยทำให้เราไปถึงความสำเร็จได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะก็โดดเด่นในเรื่องของการเรียนรู้อะไรใหม่ๆขอให้คุณเปิดใจนะรับสิ่งใหม่อะไรที่เราไม่เคยทำก็ลองลงมือทำดูมันอาจจะไม่ได้แย่หรือยากอย่างที่เราคิดเอาไว้ก็ได้นะคะชีวิตของคุณมันกำลังเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นแต่การเปลี่ยนแปลงนั้นนะเราก็ต้องปรับเปลี่ยนตัวเองด้วยนะคะสิ่งรอบตัวมันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาถ้าเราไม่เปลี่ยนตัวเองนะเราก็คงจะไม่ก้าวหน้านะคงต้องอยู่เหมือนเดิมตลอดไปดังนั้นนะพยายามพัฒนาตัวเองอยู่เสมอรับรองเลยว่าโอกาสดีๆสิ่งดีๆมากมายก็จะเข้ามาหาชาวราศีธนูได้นั่นเองนะคะนะก็ถือว่าเป็นราศีที่จะได้ปลดล็อกจากปัญหาก้าวข้ามทุกอุปสรรคแล้วก็จะมีคนคอยอุปถัมภ์เมตตาเอ็นดูดีมากๆใครดีกับเราก็ขอให้ทำความดีตอบแทนกลับไปนะความกตัญญูความรู้จักบุญคุณคนนี่แหละที่จะทำให้คุณได้ดิบได้ดีนะมีความเจริญก้าวหน้าในชีวิตเพิ่มมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวมาดูเรื่องการงานนะกันแบบเจาะลึกกันเลยนะคะ สิบไม้เท้า Page of Wands Magician อ่าสามเหรียญนะคะ อ่า Star การงานนะจะมีความก้าวหน้ามีความเจริญรุ่งเรืองที่ดีมากๆนะคะเพียงแต่ว่านะมันอาจจะเหนื่อยหน่อยนะคะเนี่ยต้องทำงานเยอะขึ้นหรือมีภาระนะความรับผิดชอบที่มันมากขึ้นนั่นเองก็อย่าท้อนะคะอย่าเพิ่งหมดกำลังใจเพราะว่าความสำเร็จนะความสุขสบายมันกำลังรอคอยคุณอยู่ในภายภาคหน้านะคะลำบากตอนนี้นะเหนื่อยตอนนี้ก็จะสุขสบายนะในอนาคตถ้าเราไม่เหนื่อยตอนนี้ในอนาคตเราก็ต้องเหนื่อยอยู่ดีนะสู้เหนื่อยตอนที่เรายังมีเรี่ยวแรงเรายังมี แรงที่จะกระตือรือร้นนะดีกว่าที่จะไปเหนื่อยตอนที่เราอาจจะอายุเยอะเยอะแล้วนะคะอันนั้นมันจะลำบากมากกว่านะทำงานอะไรมันก็เหนื่อยด้วยกันหมดแหละก็ขอให้สู้ๆนะคะเชื่อเลยว่านะคุณก็จะสามารถคว้าความสำเร็จมาเป็นของคุณได้ช่วงนี้คุณก็จะมีความเฉลียวฉลาดทำงานเก่งนะคะนะคีเอทงานเก่งสามารถที่จะปรับเปลี่ยนวิธีการทำงานให้มันเข้ากับความสามารถของคุณได้นะเจอปัญหาอะไรก็จะสามารถแก้ไขปัญหาได้พลิกแพลงสถานการณ์ต่างๆได้ดีเอาตัวรอดได้ในทุกๆเหตุการณ์นะคะแล้วก็เวลาที่มีงานอะไรใหม่ๆเข้ามาคุณก็เรียนรู้นะสิ่งต่างๆได้เร็วดีมากๆมีการ บุกเบิกทำอะไรใหม่ๆด้วยนะคะอาจจะได้รับมอบหมายงานนะคะใหม่ๆได้รับความไว้วางใจมากขึ้นด้วยความที่เราเป็นคนเก่งก็อาจจะได้รับความไว้วางใจหรือได้ทำงานที่มันท้าทายความสามารถมากยิ่งขึ้นก็ได้มีโอกาสดีๆเรื่องของการทำงานที่ถูกหยิบยื่นเข้ามามากมายเลยทีเดียวก็ขอให้นะน้อมรับโอกาสดีๆนั้นนะคะนะแม้จะเป็นเพียงโอกาสเล็กๆก็อย่ามองข้ามเพราะว่าโอกาสเล็กๆในวันนี้ก็จะนำพาคุณไปสู่โอกาสที่ยิ่งใหญ่ในภายภาคหน้าสำหรับใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะเป็นเจ้าของกิจการเจ้าของธุรกิจก็จะมีงานนะมีลูกค้าเพิ่มขึ้นนะคะช่วงนี้ก็มือเป็นระวิงเลยนะงานค่อนข้างเยอะก็ขอให้นะคะค่อยๆทำค่อยๆจัดลำดับความสำคัญนะของงานให้ดีก็จะทำงานได้สำเร็จดีมากๆใครที่ทำอาชีพนะคะเป็นเกี่ยวกับพนักงานขายนะเป็นนายหน้าเป็นตัวแทนต่างๆที่ต้องใช้คำพูดคำเจรจาหรือใช้การสื่อสารนะก็จะประสบความสำเร็จดีนะคะได้ยอดตามเป้านะตั้งยอดไว้เท่าไหร่ก็สามารถทำยอดได้นะก็อาจจะมีการเฉลิมฉลองนะความสำเร็จปิดยอดปิดโปรเจกต์ได้นะคะอ่าแล้วก็คำพูดของเรานะก็สร้างความน่าเชื่อถือนะเป็นช่วงที่คำพูดวาจาจะเรียกทรัพย์นะคะนะเรียกทรัพย์เรียกความสำเร็จนะเข้ามาหาเราแต่ก็ต้องใช้คำพูดในทางที่ดีด้วยนะอย่าไปพูดว่าร้ายใครอย่าไปพูดโกหกแล้วก็ขอให้มีความซื่อสัตย์กับอาชีพของคุณนะซื่อสัตย์กับสังคมมันก็จะทำให้เรายิ่งได้รับความไว้วางใจมากยิ่งขึ้นนะคะเนี่ยเรื่องของการทำงานก็ดูจะสดใสนะราบรื่นมากขึ้นทำงานอะไรที่มันติดขัดที่มันยากสุดท้ายแล้วนะคะมันก็ผ่านพ้นไปได้เพียงแต่ว่าขอให้มีสติสตินี่แหละที่จะช่วยเราได้นะสามารถผ่านพ้นนะคะปัญหาวิกฤตการทำงานต่างๆไปได้ปัญหาเรื่องงานมันต้องเจอด้วยกันหมดทุกคนนะคะทั้ง ความท้อแท้ที่มันอยู่ในใจเราหรือที่เนื้องานนะหรืออาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานคือมักจะมีปัญหาที่มันเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆนะคะแต่ถ้าคุณไม่ท้อนะสู้ๆมันก็จะทำให้คุณสามารถที่จะก้าวข้าม ทุกปัญหาอุปสรรคไปได้นะคะนะก็จะทำให้คุณทำงานเก่งขึ้นเข้มแข็งขึ้นนั่นเองสำหรับใครที่กำลังมองหางานใหม่นะมองหาความก้าวหน้านะคะบางทีเราทำงานที่เก่ามันอาจจะ ตันแล้วนะหรือยังไม่เห็นความก้าวหน้าก็อาจจะมองหานะงานใหม่ๆที่มันจะสร้างความก้าวหน้าให้กับคุณมากขึ้นมีโอกาสที่จะได้งานใหม่ที่ดีที่มันเหมาะสมนะกับความสามารถของคุณแล้วคุณก็จะไปได้ดีกับงานนั้นๆนะคะคือบางคนอาจจะกลัวแหละนะกลัวการเปลี่ยนแปลงกลัวว่าจะต้องไปเริ่มต้นใหม่แต่ถ้าเราไม่กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงไม่กล้าที่จะเริ่มต้นนะชีวิตมันก็อยู่เหมือนเดิมอย่างนั้นนะคะถ้าคุณอยากก้าวหน้านะคุณก็ต้องกล้าที่จะเปลี่ยนนะคะแต่ถ้าคุณ พึงพอใจแล้วนะกับสิ่งที่คุณมีอยู่นะอันนี้ก็แล้วแต่แล้วแต่ความคิดของแต่ละคนนะคะเพราะว่าความความทะเยอทะยานนะหรือความต้องการของแต่ละคนเนี่ยมันก็ต่างกันนะแล้วแต่เลยแต่ถ้าคุณอยากที่จะมีชีวิตที่มันก้าวหน้ามากกว่านี้นะก็ต้องหมั่นพัฒนาความสามารถมองหาอะไรใหม่ๆมองหาโอกาสใหม่ๆเรียนรู้ในสิ่งที่มันจะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จก้าวหน้ามากขึ้นนะชีวิตก็จะ มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นกว่าเดิมก็ได้นะคะนะเรื่องการทำงานก็จะมีความสำเร็จนะเกิดความเจริญก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นเพียงแต่ว่ามันอาจจะเหนื่อยหน่อยนะคะแต่เหนื่อยแล้วคุ้มนะเหนื่อยแล้วสำเร็จเหนื่อยแล้วก็จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตไม่ว่าจะเป็นโอกาสเรื่องของการทำงานนะโอกาสเรื่องของการหาเงินเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูเรื่องการเงินนะสำหรับชาวราศีธนูนะคะ อ่ะสองถ้วย Moon นะคะ อ่า Kings of Cup สิบเหรียญเลิศมากนะคะ Ace of Pentacles อ่าใครที่มีปัญหาเรื่องของการเงินนะก็จะคลี่คลายในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะการเงินเริ่มที่จะฟื้นตัวนะฟื้นฟูดีมากๆเลยทีเดียวอ่าคุณสามารถหาเงินได้มากขึ้นจากการใช้ความรู้ความสามารถนะจากงานที่เราทำจากธุรกิจที่เราทำอยู่นะคะนะบางคนตอนนี้นี่เครียดเรื่องเงินกันมากเลยทีเดียวอ่าอย่าเพิ่งเครียดนะคะนะใจเย็นๆเราก็ค่อยๆคิดค่อยๆวางแผนถ้าเงินมันไม่พอใช้เราก็ต้องหาช่องทางในการหารายได้เพิ่มนะซึ่งมีโอกาสนะที่คุณจะได้เจอช่องทางอะไรใหม่ๆหรือมีคนเข้ามา support เราเข้ามาช่วยเหลือเราก็ได้ไม่ว่าจะเป็นคนใกล้ชิดนะคะอาจจะเป็นแฟนคุณครอบครัวของคุณนะหรือเพื่อนของคุณก็ได้นะคะที่จะมาคอยให้โอกาสให้กำลังใจนะหรือให้คำแนะนำในเรื่องของช่องทางการเงินต่างๆนะก็จะชีวิตมันมันมีทางออกเสมอนะคะอย่าเพิ่งไปเครียดนะเพราะว่าทิศทางนะที่เปิดมานี่ถือว่าดีมากๆเลยทีเดียวนะคะอ่าแล้วก็มีโอกาสที่จะได้เงินจากทรัพย์สินชิ้นใหญ่นะใครที่มีอสังหาริมทรัพย์ที่ประกาศขายอยู่ไม่ว่าจะเป็นบ้านที่ดินคอนโดก็จะขายได้นะมีเกณฑ์ที่จะได้เงินก้อนใหญ่ก้อนโตมาบริหารใช้จ่ายมาลงทุนหรือบางท่านอาจจะซื้อนะคะ ขายนะอของเก่าไปแล้วก็ซื้อใหม่ก็ได้นะคะหรือใครที่ทำงานเกี่ยวกับอสังหาต่างๆนะคะเป็นนายหน้าเป็นตัวแทนก็มีโอกาสที่จะได้ค่าคอมมิชชั่นนะได้เงินพิเศษเงินโบนัสนะคะเงินที่มันเป็นของเรานั่นแหละแล้วก็เงินที่มันมาจากน้ำพักน้ำแรงของเราเองแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้ทรัพย์สินนะคะมีค่า หรือทรัพย์สินชิ้นใหญ่นะที่มาในรูปแบบของ มรดกตกทอดนะจากรุ่นสู่รุ่นอ่ะก็เป็นไปได้หมดเลย แล้วก็มีโอกาสที่จะคว้าเงินก้อนใหญ่ก้อนโตด้วยนะคะเนี่ย Ace of Pentacles ความโชคดีนะก็จะเข้าข้างคุณนะคะ เรื่องเงินเรื่องทองช่วงนี้นะอุ่นใจได้เลยอ่าสามารถที่จะ เก็บเงินได้เป็นกอบเป็นกำนะคะ คุณเป็นคนที่คิดเก่งทำมาหากินเก่งนะช่วงนี้ก็ขยันหาเงินด้วย อาจจะด้วยคุณมีเป้าหมายชีวิตเพิ่มขึ้นนะเป้าหมายอยากจะ สมมติว่าอยากจะมีบ้านสักหนึ่งหลัง อยากจะมีรถเอาไว้ มาทำมาหากินนะก็มีโอกาสที่จะได้นะคะนะถ้าไม่ได้เงินก็อาจจะได้มาในรูปแบบของทรัพย์สินชิ้นใหญ่ก็เป็นไปได้เหมือนกันเลย หรือถ้าใครนะมีปัญหาเรื่องของการเงินนะก็จะ มีคนคอยช่วยเหลือนะคะไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัวนะหรือเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่เรานับถือก็ได้นะ King of Cup นะคะนะอาจจะมีคน support เรื่องเงินให้กับคุณอยู่ก็ได้นะจะลงทุนอะไรจะใช้จ่ายอะไรก็สามารถที่จะเข้าหานะบุคคลที่คุณนับถือเขาก็จะช่วยเหลือเราได้นั่นเองนะคะนะเรื่องการเงินถือว่าสะพัดดีมากๆแต่ก็อย่าเผลอไป ใช้จ่ายเงินเกินตัวหรือไปสร้างหนี้อะไรเพิ่มถ้ามันไม่จำเป็นนะคะนะทิศทางการเงินของเรามันกำลังมาดีแล้วถ้าเราเผลอนะใช้จ่ายเงินเกินตัวใช้จ่ายฟุ่มเฟือยมันก็อาจจะมีปัญหาการเงินนะตามมาได้ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูเรื่องความรักกันต่อความรักคนมีคู่นะคะ High Priestess Hierophant นะคะ Relaxing Happy Scholar อ่าแล้วก็ห้าดาบนะคะความรักช่วงนี้นะดูจะมีความสุขมากขึ้นนะคะอาจจะพากันไปเที่ยวนะคะไปเที่ยวไปทำบุญไหว้พระนะเพื่ออ่าเป็นการได้กระชับความรักความสัมพันธ์กันก็ได้นะก่อนหน้านี้อาจจะมีแบบระหองระแหงกันทะเลาะกันไม่เข้าใจกันแต่พอได้อยู่ด้วยกันมากขึ้นนะได้ทำกิจกรรมดีๆร่วมกันนะได้สานสัมพันธ์กันก็จะทำให้คนสองคนรักกันมากขึ้นก็ได้นะคะชีวิตคู่มันก็ต้องเรียนรู้นะกันอยู่ตลอดเวลาแม้ว่าจะคบกันมานานแค่ไหนมันก็ยังคงมีบางเรื่องมีบางอย่างที่ยังคงต้องปรับตัวเข้าหากันอยู่นะคะนะต่างคนต่างปรับถ้าปรับฝ่ายเดียวมันก็อาจจะมีปัญหาได้แต่ก็ปรับพอที่จะไม่ไม่มากเกินไปนะคะเพราะว่าถ้าปรับมากเกินมันอาจจะไม่ไม่มีความเป็นตัวเองอาจจะทำให้ความรักอึดอัดได้นะต้องระมัดระวังด้วยแล้วก็ช่วงนี้คุณทั้งคู่ก็ค่อนข้างมีเสน่ห์นะคะอาจจะไปถูกตาต้องใจคนอื่นก็ระวังเรื่องของความหึงหวงนะคะนะที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้มันก็มีแหละนะ อุปสรรคความรักนะคะที่มันจะเป็นบททดสอบนะว่าจะ วัดว่าคุณสองคนเนี่ยรักกันมากแค่ไหนก็ขอให้จับมือกันไว้ให้แน่นๆนะคะหนักแน่นต่อกันนะมีความซื่อสัตย์ต่อกันไว้เนื้อเชื่อใจกันก็จะทำให้ความรักสามารถไปต่อกันได้ยาวๆเลยนะคะนะหรือได้ยินอะไรมานะก็ต้องฟังหูไว้หูอย่าเพิ่งวีนนะคะนะบางคนนี่นะยังไม่ทันได้อะไรเลยก็วีนแล้วนะโมโหแล้วก็ขอให้มีเหตุและผลให้มากๆนะใช้สติเยอะๆนะคะหรือถ้ามีปัญหานะเรื่องของความรักอะไรเกิดขึ้นเนี่ยก็ขอให้นะมีความอดทนอดกลั้นนะมีการให้อภัยซึ่งกันและกันก็จะทำให้นะความรักมีความสุขแล้วก็ไปต่อกันได้ยาวๆเลยนะคะ มาที่คนโสด Queen of Wands อัศวินนะคะถือไม้เท้า อัศวินถ้วย ทาว Tower นะคะ แล้วก็ Lover ดวงความรักนะก็จะถือว่าเด่นก็เด่นนะคะนะจะถือว่าไม่ดีมันก็ไม่ดีแหละ เหมือนกับว่ามันก็มีคนเข้ามาคุยนะเข้ามาจีบอยู่บ้างแต่มันอาจจะยังไม่ชัดเจนในตอนนี้หรือถ้าคุณใจร้อนก็อาจจะเจอรักที่ไม่ดีก็ได้นะเป็นความรักที่อยู่ในสถานะของการเรียนรู้นิสัยใจคอกันไปก่อนนะคะอาจจะมีคนเข้ามาจีบคุณหลายคนนะแต่ก็อย่าเพิ่งเลือกใครถ้ายังไม่แน่ใจเลือกคนผิดนี่ชีวิตเปลี่ยนเลยนะคะนะแล้วก็อย่าเพิ่งนะเลือกใครก็ค่อยๆดูกันไปศึกษานิสัยใจคอกันไปเรื่อยๆเวลานี่แหละที่จะช่วยคัดกรองนะคนไม่ดีให้ออกไปจากชีวิตของคุณแล้วก็นะเหลือคนที่เหมาะสมกับเราคนที่รักเราจริงๆนั่นเองนะคะนะในเมื่อความรักตอนนี้มันอาจจะยังดูไม่ค่อยจะเป็นไปอย่างที่คุณคาดหวังไว้ยังดูนิ่งๆอยู่เราก็มามุ่งมั่นกับเรื่องของการทำงานนะหรือถ้ายังเรียนอยู่ก็ขอให้มุ่งมั่นกับการเรียนก่อนนะคะนะสร้างอนาคตที่ดีให้กับตัวเองนะเรียนจบทำงานก็จะมีคนดีๆเข้ามาหาเราเองโดยที่เราไม่ต้องไปแสวงหาอะไรเลยนะคะนะรักที่ดีก็จะมาในเวลาที่เหมาะสมนั่นเองนะถ้า รักมันยังไม่โอเคอ่ะเราก็อยู่เป็นโสดแบบสวยๆหล่อๆไปก่อนก็ได้นะคะเดี๋ยวปิดท้ายเรื่องของสุขภาพ Ace of Cups นะคะ สั้น แล้วก็สามไม้เท้าระวังเรื่องของอาหารการกินนะก็อย่าปล่อยให้ตัวเองน้ำหนักเพิ่มนะคะช่วงนี้ทานเยอะมากๆนะทานอะไรก็อร่อยก็ระวังด้วยเพราะว่าถ้าปล่อยให้ตัวเองอ้วนก็อาจจะนำมาซึ่งโรคภัยไข้เจ็บเยอะแยะมากมายเลยนะเบาหวานความดันหัวใจมาเป็นแพ็กเกจเลยนะคะต้องระมัดระวังด้วยแล้วก็ระวังเกี่ยวกับระบบทางเดินอาหารนะลำไส้กระเพาะอาหารนะทานอะไรก็ขอให้ระมัดระวังหลีกเลี่ยงพวกของสุกๆดิบๆนะคะนะทานสุกๆไว้มันก็จะเป็นผลดีกับ กระเพาะอาหารของเรานะกับร่างกายของเรา แล้วก็ระวังเกี่ยวกับปัญหาสายตานะคะนะบางคนทำงานจ้องคอมพิวเตอร์ทั้งวันใช้มือถือทั้งวัน มันก็อาจจะมีความล้านะของสายตานะมีอาการแสบตาปวดตานะชาวออฟฟิศนี่เป็นกันบ่อยนะคะ ก็ต้องละสายตาบ้าง หรือทางที่ดีไปไปตรวจวัดค่าสายตาก็ดีนะ เพราะถ้ามันสั้นยาวก็อาจจะไปตัดแว่นนะคะ เพื่อจะได้ทำให้การมองเห็นชัดเจนนะ ถ้ามองไม่มองอะไรไม่ชัดนี่มันก็อาจจะเป็นอันตรายได้นะคะนะยังไงก็ save นะสายตาของเราให้ดีด้วย แล้วก็ระวังเกี่ยวกับเรื่องของภูมิแพ้นะภูมิแพ้อากาศแพ้ฝุ่นนะคะ แพ้เกสรดอกไม้ คนเป็นภูมิแพ้นี่ต้องระมัดระวังเลยนะ แล้วก็หาเวลาออกกำลังกายพักผ่อนให้เพียงพอ มันก็จะทำให้นะร่างกายแข็งแรงได้นะคะนะไม่มีใครจะดูแลสุขภาพได้ดีเท่ากับตัวของเราเองนะและนี่ก็คือคำพยากรณ์นะคะของชาวราศีธนูประจำเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอให้รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่การกระทำของตัวเราเองใครทำอย่างไรได้อย่างนั้นสำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องกานดาพยากรณ์ก็สามารถ กดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้ เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังทุกประการนะ คิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองเฮงปังตลอดไปตลอดไป เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ